นะครับ
ครับ แล้วก็ใครอาจจะจำฟอร์มของ
Get concussed just watching this stuff.
เพชรสมุยไม่ได้นี่ ไฟที่แล้วนะครับเขาเป็นคนที่มวยที่
ครับ
ใจดีมากครับเดินใส่อย่างเดียวครับ
มาเจอกับทางด้าน
Yeah, we've seen that before with some of these middleweight fighters coming into Thai fight and actually having a hard time
ของนักชกจาก เมียน มาครับต้องบอกว่า คาดเชือก เนี่ยมันมันอาชีพเขา เลยครับ
controlling themselves from throwing headbutts.
ถูกคู่ แล้วครับคู่นี้
We had it happen in a fight versus Sayo.
ต้องบอกเลยว่าการสูงมากครับสำหรับเนียนลินอองเมงกะลาบา
เพชรพิฆาตเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับขอไปครับเพชรสมุยครับ
See if that happens here with Aung tonight.
เพชรส มุยนี่เจ้าพ่อโรงต้มครับ
So far, no headbutts, so that's been good.
คือชกมวยห้ายกนี่แกใช้ชื่อว่าเพชรพิฆาตกอกันบุตรนะครับ
ครับ คู่นี้ถือว่า
ก่อนหน้านั้นก็ศึกษาอยู่ที่มกรุงเทพธนบุรีมา
ครับคู่นี้ถือว่าเป็นซุปเปอร์ไฟท์ครับ เตะวืดแล้วมีเวียงแขนด้วยแต่ว่า
That Petsamui was able to
เพชรสมุยนี่ไม่หลงทางย้ำอีกทีนึง
ถีบซ้ายครับ
Interesting, even though you got no contact,
เพชรสมุย
going for, for
มีอาวุธนำนะครับโอ้ยหมัดหนึ่งสองสามนะครับแต่ว่าบล็อกไว้ดีครับเพชรสมุยครับ หมัดขวาครับ เต็มเต็มครับแต่ว่าทางด้านของเนียนลินอองครับยังอยู่ได้สบายสบายครับเอาศอกซ้ายครับ
Wild
จังหวะบวกศอก
โอ้โห
บอเจ็บบอเจ็บ
เขาอามีกระบาครับอ่าอันนั้นอีสานครับ
อ๋อละ
นี่ครับสะบัดหัวครับโอ้โหสองที่ปลายคาง แต่ว่าหัวใจยอมรับครับว่า
มีโอกาสขึ้นจมูกนะครับแหมกรรมการนี่ต้องระวังศีรษะของเนียนลินอองด้วยนะครับ
ครับเพราะว่าเทคนิคและเทคนิคของมวยคาดเชือกเนี่ยเขาจะมีหัวโขกกันด้วยนะฮะต้องระวังด้วย
เอาละครับขยับเข้าหาโอ้ยหมัดขวาครับแต่ว่าโอ้ยเนียนลินอองนี่คือโดนแล้วเหมือนเหมือนไม่มีอะไรเลยครับโอ้โห ทนทายากจริงๆครับสงสัยจะกินไรโนเข้ามาครับทางด้านของเจ้า
ไร
เนียนลินออง
ไรโนนี่ไม่ใช่ทนอย่างเดียวแข็งด้วย
เออแข็งแรงทนทานเดินเข้าหาครับทางด้านของเจ้าเพชรสมุยครับ
เออ อย่างกับพลังแรดครับ
เออ
เคยกินนะสองสองเม็ด
โอ้ย เป็นไงครับ
สองคืน
โอ้โหหลับ
ตื่น ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วนอนต่อโอ้ยศอกขึ้นมาทีนึงเตะเจาะยางซ้าย
โอ้ครับเลือดออกแล้วครับทางด้านของเพชรสมุยครับ
สมาธิดีมาก
เอาละครับ คือช่วงบนนี่แข็งแรงแล้ว โอ้ศอกซ้ายครับเต็มกระโดงคางครับโอ้โหดูครับเหมือนไม่เจ็บ
ศอกสั้น
Wow, and I was
ไม่ปวด
ๆไม่ปวดครับ
about to call for the medics, but not needed as Aung jumps back up to his feet.
ลุกขึ้นมาหายใจ ไม่หยังไม่ หยังเจ้ายังเห็นหยัง
He says he's fine.
สู้สู้สู้ครับ
I'm not calling him a liar.
มาต่อครับ
โอ้บ้าดีเดือดเหลือเกินครับเนียนลินออง อ่ะ
ศอกซ้ายสั้นๆเมื่อกี้นี้
How you ever get used to shots like that?
โอ้โห
He does look all right.
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูจังหวะสวยๆชัดๆของไทยทีวีสีช่องสามครับ ซ้ายไปก่อนแล้วก็แหมขวานี่ถากหัวไป เกี่ยวศอกเนี่ยครับ โอ้โหไม่ลองครับ
Right now. Brutal elbow.
หัวใจของเขาครับนี่คือนักชกคาดเชือกจากพม่า NYAN LIN AUNG ดูยกที่สองติดตามกันต่อ
You know, I was gonna say that
เพชรสมุยเจาะล่าง
แยกชกละเอียดมากนะครับวันนี้เพชรสมุยครับ
I've been really impressed.
โอ้โหอัปคัดตรง
เอาละครับไปเหมือนกันนะครับฮุกซ้ายแล้วก็ตามด้วยขวาครับ
I don't think Ong has really recovered yet.
หมัด ขวาอุ้ยแรกเลยครับด้วยศอกซ้ายครับ
Elbow.
ทางด้านของเพชรสมุยครับ
โอ้โหโกรธกันมาจากไหน โอ้โหแลกอีกแล้ว
โอ้โหเห็นเพชรสมุยแล้วออกออกอาวุธแล้วนี่แหมมันเคี้ยวไปด้วยครับเจอศอกขวาของ NYAN LIN AUNG ครับ เพชรสมุยท้าดวลชวนแรกครับเดินชนเข้าหาแม่นี่มาชกไทยไฟท์นี่เข้าตาเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ครับ
ลูกนี้หน้ากับพื้นครับ
The ref's counting it.
เจอศอกซ้าย
แน่จริงลุกขึ้นมา
โอ้กรรมการเอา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 เข่าทับไว้ครับลุกไม่ไหว
<laughs>
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าที่สวยท่านผู้ชม
เก่งมากครับ
แม่หัวใจหัวใจ
Five
เอาละครับปรบมือนะครับ
บอกเลยครับผม
knockouts in
ใจนักมวยทั้งสองเหมือนเดิมนะครับ
ผมบอกแล้วว่าผมชอบเด็กคนนี้มาก
Thai Fight Bangkok.
หัวใจการชก
แหม
ผมบอกแล้วว่าเขาคล้ายๆใครรู้ไหมเต็งหนึ่ง
อยากจะให้ตัวนี้เกิดไซโยกเกิด
อ่าสไตล์นี้เลย
เออเยี่ยมมาก
นะ
สายสองเหมือนกันนะฮะ
นะครับ เพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มกลมสรรพสามิตคือมวยลักษณะแบบนี้
K O.
เอาละครับแน่นอนครับว่า
คือดูแล้ว ดูแล้วเพลินตา
มันสะใจจริงๆนะครับ
ดูเพลินดูสนุกทั้งบู๊ทั้งหมุน
เออดูสนุก อืม
นะครับออกอาวุธได้อย่างต่อเนื่อง
มาดูอาการหน่อยนะฮะเดี๋ยวก็เราก็รอดูภาพช้าพร้อมๆกันนะฮะ
ตอนนี้ NYAN LIN AUNG อ๋อนึกว่าฝันถึงพระอินทร์แล้วฮะ ลุกขึ้นมาได้ครับดูครับโอ้โหทนจริงๆครับ NYAN LIN AUNG ครับ
พูดตรงๆ
นี่ครับ
ดู
ดูทั้งยืน
เออ
ครับดูภาพช้าๆครับ
เหมือนกันครับ
ศอกซ้าย
นี่โอ้โหนี่คือ
ก็จอมบำรุงครับ
ศอก บอกแล้วขุนศอกอำหิตต้องระวัง
เข้าไปที่ กรามซ้ายครับดูครับ
นี่
ดูครับ
ศอก
ตัวใหม่สายศอกมาแล้วนะฮะ
ยิ่งเป็นลักษณะ ดูฮะ มันเป็นสองแรงบวกด้วยนะครับเนียลินอองก็โถมตัวเข้ามาพอดีครับ
ครับ เด้งจากเชือกมาพอดีครับเรียบร้อย
เอาละครับเวลาจะประกาศผลกันแล้วนะครับ ผู้ชนะของเรานะครับ The winner is เพชรสมุย from Thailand.
I kinda like.